ทีมวันศุกร์มาแล้วนะครับ ดวงของท่านจะรวยไหมไพ่จากแม่หมอตาลรอแล้วครับ ไปกันเลยครับ
ทีมวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้การงาน happy มีความสุขงานประสบความสำเร็จดีใครที่กำลังจะก่อร่างสร้างฐาน ขยายธุรกิจนะคะ ราบรื่นดีไม่มีอะไรน่ากังวลค่ะงานดีค้าขายรุ่งเรือง
ครับ
ในส่วนของการเงินนะคะ การเงินก็ดีตามมาด้วยนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องการเงิน คิดจะทำอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาค่ะเรียกได้ว่าดวงดีนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
ความรักช่วงนี้ต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องรักสามเศร้า ปัญหาเรื่องความรักที่มีมือที่3 คนที่โสดก็ต้องระมัดระวังเป็นคน เป็นกิ๊กเป็นอะไรโดยที่เราไม่รู้ตัวต้องตรวจเช็คให้ดี
ครับ ระวังรักสามเศร้านะครับ
ปัญหาเรื่องรักสามเศร้า สุขภาพนะคะ สุขภาพดีไม่มีอะไรน่ากังวลแฮปปี้มีความสุขดีออกกำลังกายเสริมก็ทำให้สุขภาพท่านดียิ่งขึ้น
ครับ
นะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภช่วงนี้ไม่โดดเด่นนะคะ
ครับ คนวันศุกร์นี้เด่นเรื่องอะไรนะฮะ
คนวันศุกร์ช่วงนี้เด่นเรื่องการงานการเงินนะคะ
งานดีเงินก็มานะครับร่ำร่ำรวยรวยมีโอกาส
เงิน สุขภาพก็ดี
ดวงปังนะครับแล้วก็สุขภาพในใครที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นไปกันต่อครับในเรื่องของการเสริมดวงครับหนึ่งเลยทำบุญบ้านเด็กกำพร้าเดินทางขอพรแดนไกลนะครับปรับเปลี่ยนธาตุปรับเปลี่ยนพลังงานเวลาเราเดินทางไปขอพรนะครับไม่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้หรือไปทะเลนั้นจะสนับสนุนดวงให้ดีขึ้นพลังจากธรรมชาติเนี่ยจะส่งผลดีนะครับและถ้าเกิดท่านสะดวกไปฮ่องกงก็ไปนะฮะเพราะที่นั่นพลังงานส่งเสริมให้กับคนวันศุกร์ดวงชะตาราศีดีครับเลขนำโชคคือ19682ครับ19682คือเลขนำโชคของทีมวันศุกร์ฝากคนวันศุกร์แชร์ให้หน่อยนะครับให้ร่ำให้รวยนะจ๊ะนี่คือคำพยากรณ์จากแม่หมอตาและอาจารย์โจครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันเสาร์มาแล้วจ้าดวงรวยหรือไม่ไพ่มีคำตอบกับแม่หมอตาลครับไปกันเลยครับ
วันเสาร์นะคะ เริ่มที่เรื่องงานนะคะ ช่วงนี้การงานนะคะ ถ้าท่านเป็นหัวหน้างานท่านอาจจะต้องลงมาดูแลลูกน้องให้ใกล้ชิดหน่อยนะคะ การงานจะได้ไม่ติดขัดไม่ติดปัญหาส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ต้องระมัดระวังการลงทุนให้ดี วางแผนให้รอบคอบ
ครับ
งานจะได้ราบรื่นดีค่ะ
วันเสาร์ติดตามหน่อยนะครับ
การเงินระมัดระวังเสียเงินโดยใช่เหตุนะคะ
ครับ
ช่วงนี้การเงินเนี่ยต้องดูแลให้ดีน่าจะเสียทรัพย์โดยที่เราไม่ได้คาดฝัน
ครับวางแผนกันด้วยนะจ๊ะ
ส่วนเรื่องความรักนะคะ ช่วงนี้คนโสดนะคะ ใครที่ล็อกตัวเองเอาไว้ช่วงนี้ก็อย่าหาโอกาสให้ตัวเองบ้างนะคะ อย่าจมอยู่กับอดีตเก่าๆเปิดใจได้นะคะ ไม่มีอะไรน่ากังวล
ครับ
แต่คนที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้ระมัดระวังปัญหาเรื่องความรักนะคะ
ครับ
ต้องดูแลใส่ใจกันพิเศษหน่อยนะคะ
ครับไม่บึ้งตึงใส่กันเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่ากันต่อครับ
ในส่วนของเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ย คนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บมีโอกาสหายขาดนะคะ
ครับ
คนที่ป่วยออดๆแอดๆอยู่เนี่ยก็ดีขึ้น เรียกได้ว่าสุขภาพกำลังดีขึ้นนะคะ
ครับใครที่ป่วยอยู่ก็จะดีวันดีคืนนะครับ
ดีคืน โชคลาภมาจากการเดินทางนะคะ
โอ้โห
ช่วงนี้ท่านเดินทางไปไหนอะไรยังไงเนี่ยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะได้โชคได้ลาภนะคะ
ครับ อ่ะนี่คือคนวันเสาร์นะครับเดินทางแล้วดีเดินทางแล้วเฮงครับเพราะฉะนั้นเดินทางไปภาคตะวันออกครับไม่ว่าจะเป็นการขอพรหลวงพ่อโสธรนะครับเทพ
อืม อืม ค่ะ
ศาลเจ้ากวนอูไหหลำศาลเจ้าองค์นาจาไทซื้อนะครับลองหาข้อมูลดูนะครับเดินทางไปภาคตะวันออกและดวงจะดีนะครับนี่คือดวงของคนวันเสาร์ครับ
ค่ะ
เลขนำโชคคือเลข9ครับเลข8ครับเลข7 ครับเลข1แล้วก็หมายเลข5นั่นเองครับนี่คือดวงของทีมวันเสาร์จากแม่หมอตาและอาจารย์โจครับ
อืม ค่ะ